ปลูกวันนี้นะครับรักษาไว้นะแล้วก็ขยายผลนะต่อยอดก็คือไปขยายนะขยายในพื้นที่นะอ่างเก็บน้ำตรงนี้นะครับเวียนเวงเนี่ยหรืออ่างเก็บน้ำทุ่งยาวนะผมถามท่านนายกเวียนเวงแปลว่าอะไรทุ่งยาวนะอ่างเก็บน้ำทุ่งยาวตรงนี้ ให้มันเต็มเลยนะให้เป็นก็เรียกว่าเป็นหมู่บ้านตัวอย่างในเรื่องของการอนุรักษ์ดินและน้ำนะท่านนายกเป็นหมู่บ้านตัวอย่างให้ได้ เป็นเรื่องของการเฉลิมพระเกียรติวันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะเมื่อมีจุดเริ่มต้นมีก้าวที่หนึ่งแล้วมันต้องมีก้าวสองก้าวสามตามมานะก้าวสองก้าวสามนั่นคือผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้นำนะพี่น้องประชาชน ต้องทำต่อ นะพวกผมวันนี้มาเป็นเพียงจุดเริ่มต้น นะครับที่เหลือต้องพวกเราต้องเดินต่อเพื่อขยายผล นะครับในเรื่องของโครงการพระราชดำริซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับพี่น้องครับแฝกตรงนี้มันเป็นพืชมหัศจรรย์นะครับที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ทรง คิดค้นขึ้นมาว่าเป็นพืชในเรื่องของการอนุรักษ์ดินและน้ำดีที่สุดของโลก นะก็คือแฝก